ปลานิลล่องมาไม่รู้ ปลานิลล่องมา ไกลอยู่ ช่อนประมาณ ตั้งเขามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดูดิมันตั้งมาอีกแล้ว ตายเถอะ หมดแนวสีเว้าเลยยิงปลากับบ่ได้ นี่ให้ดูผลงานครับวันนี้ ออกไปล่าฝนตกแต่เช้าเลย ปลาได้ครับแต่ไม่ได้ช็อตยิงไม่ได้คลิป ดูบรรยากาศฝนตกเอาแล้วกันนี่ แม่ง เสีย feel เลยครับว่าจะเตรียมว่าจะไป หาคลิปสวยๆให้ดูซะหน่อย พลาดเลยวันนี้ พลาดอย่างยิ่งใหญ่เลย ฝนทำเหตุ แต่ได้ผลงานอยู่ครับ ได้ไม่มากครับ จำได้ว่ายิง 3-4 ตัวนะก็ดูว่าได้กี่ตัว กี่ตัวเนาะ ได้กี่ตัวเนาะ ไหนเนาะปลาไปเนี่ย ไหนเนาะปลา ช่อน นิน5ตัว ปลาตะเพียนสวยๆตัวหนึ่ง ประมาณ 3-4 ขีด 3-4-5 ปลานิล2 ขีด ปลาได้นะแต่ไม่ได้ช็อตยิงครับไม่ได้อะไรเลยฝนมันตกมันถ่ายไม่ได้ครับ เอาโทรศัพท์ถ่าย ดูดิตั้งเขามาแล้ววันนี้เหมือนจะไม่รอดคืนนี้ หนาวกันอีก มารับลมเย็นก่อนกลับบ้านนะ โอ้ย เหนื่อยช็อตยิงก็ไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ฝนมันตก ยิงตากฝนนะ เดี๋ยวยังได้กับข้าว ไม่เสียเที่ยวอยู่ นี่ดูบรรยากาศเอาแล้วกัน โอ้นะครับผมก็ถ้าชอบเหมือนเดิมครับกดไลค์เป็นกำลังใจนะจำด้วยเด้อ เมื่อยอีหลีมันเนี่ย กดไลค์เป็นกำลังใจ Subscribe กันอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็กดไลค์กด Subscribe อยู่ด้วยกันเด้อ ไปกลับบ้านดีกว่า